สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุยกันในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งโกร่งนะคะเพื่อนเพื่อนทักถามกันเข้ามาเยอะในเรื่องของวิธีการเลี้ยงจิ้งโกร่งเลี้ยงยังไงบ้าง มันเลี้ยงเหมือนจิ้งหรีด มันเลี้ยงเหมือนแมลงอื่นไหมคำตอบก็คือมันเลี้ยงต่างออกไปนะคะไม่เหมือนกัน เลี้ยงจิ้งหรีดนี่คือ ลืมไปได้ ใช้กับจิ้งโกร่งไม่ได้นะจิ้งโกร่งตอนนี้ เดี๋ยวรอบถัดไปนี่จะใช้เป็นใบไม้แห้ง ในการให้เป็นที่หลบซ่อนของจิ้งโกร่งจะไม่ลงแผงไข่เหมือนแมลงอื่นๆนะ เนื่องจากว่านี่มองว่าจิ้งโกร่งมันเลี้ยงยาว พอเลี้ยงยาวบางทีก็ร่วมๆ3 เดือนเนาะหน้าหนาวนี่ก็ร่วมๆ3 เดือนหน้าร้อนก็อยู่ประมาณ2 เดือน การใช้แผงไข่บางทีมันก็ทำให้แมลงเราป่วยง่ายเนื่องจากแผงไข่บางทีมันก็หมักหมมเชื้อโรคได้ง่ายมันเป็นกระดาษพอถูกความชื้นเนี่ยเชื้อโรคมันก็แพร่ไวกว่าอื่นๆ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะก็เลยจะงดการใช้แผงไข่ลงแล้วก็ใช้ใบไม้แห้งแทนเนื่องจากจิ้งโกร่งอ่ะ เราเลี้ยงไม่ได้ดกมากพอเราใส่ใบไม้ใบแห้งพวกเนี้ยเขาหลบซ่อนเขาก็อยู่อาศัยกันได้ นะก็ลดการกัดกันเองลงไปได้เยอะ ทีนี้ในเรื่องอาหารเราก็ให้พืชผักด้วย แล้วก็ให้หัวอาหารด้วยถาดน้ำก็ลง2 ถาด3 ถาดต่อบ่อเนื่องจากเราลงใบสดใบไม้สดใบพืชสดเนี่ยมันก็จะมีน้ำปนเขาก็จะได้กินน้ำทางอ้อมด้วยนะฮะเนี่ยแนวทางใหม่ในการเลี้ยงจิ้งโกร่งจะใช้แบบนี้ ส่วนจะเลี้ยงรอดไม่รอดนั้นให้เพื่อนดูแลในเรื่องของความสะอาด เป็นสำคัญ เชื้อโรคอ่ะมันก็จะอยู่ในตามอากาศอ่ะไม่รู้ว่ามันจะตกอยู่ตรงไหนเนาะเราก็ดูแลบ่อให้สะอาดอยู่เสมอถาดน้ำให้สะอาดอยู่เสมอถาดอาหารให้สะอาดอยู่เสมอแล้วเราจะเลี้ยงโก่งรอดนะโก่งมันไม่ใช่แมลงที่จะเลี้ยงได้ง่ายๆเพื่อนเนื่องจากว่า1ระยะการเลี้ยงยาว พอระยะการเลี้ยงยาวมันก็เสี่ยงที่จะเกิดโรคได้เยอะกว่าแมลงอื่นๆ2ก็คือเขาค่อนข้างบอบบางตัวเขาจะนิ่มอ่ะ นะคะแล้วก็เป็นแมลงที่เขาไม่มีกระดูกสันหลังกินอะไรเข้าไปมันก็แพร่เชื้อได้ไวเปอร์เซ็นต์ตายมันก็สูงนะคะให้เราดูแลประมาณเนี้ย ส่วนในเรื่องของการเลี้ยง แบบใหม่เดี๋ยวนี้จะลงคลิปให้ตอนนี้ โก่งยังไม่ฟักนะคะภาพจะเป็นภาพที่เลี้ยงณปัจจุบันต่อไปจะงดแผงไข่แน่นอนจ้ะ